บทที่249การต่อสู้ของฮั่วอี่เฮ่าและหวังชิวเอ๋อ ในขณะที่เจียงหนานหนานกำลังคิดอย่างดุเดือดวงล้อรูเล็ตก็เริ่มหมุนอีกครั้ง เมื่อมองดูสัญลักษณ์แปลกๆบนวงล้อรูเล็ตใบหน้าของทุกคนก็ดูน่าเกลียดทันที ฉันสวดอ้อนวอนกับตัวเองว่าฉันจะไม่เสียสติไปเสี่ยงขนาดนี้ การหายใจของทุกคนอดไม่ได้ที่จะตึงเครียด และพวกเขาก็จ้องมองวงล้อรูเล็ตที่หมุนอย่างรวดเร็วอย่างใกล้ชิด พวกเขารู้ดีว่าไม่ช้าก็เร็วพวกเขาจะถูกเลือกโดยวงล้อรูเล็ต ทันใดนั้นแสงสีทองก็สว่างขึ้นและคราวนี้มันส่องไปที่เท้าของเจียงหนานหนาน ซึ่งหมายความว่าวงล้อรูเล็ตนี้กำลังหมุนเพื่อเธอ อารมณ์ของเจียงหนานหนานยังไม่ปรับจากสถานการณ์ก่อนหน้านี้ ระหว่างทั้งสองท่าทางของเธอก็เปลี่ยนไปและเธอก็มองไปที่วงล้อรูเล็ตที่อยู่ตรงหน้าเธอด้วยความตกใจ วงล้อรูเล็ตหยุดอย่างช้าๆและมีสัญลักษณ์อีกอันปรากฏต่อหน้าเจียงหนานหนาน สัญลักษณ์นี้ดูแปลกนิดหน่อยมี3หมัดอยู่โดยหนึ่งในนั้นใหญ่กว่าและอีก2อันมีขนาดเล็กกว่า เอาชนะคู่ต่อสู้ที่เลือกทั้งสองคนชนะแล้วผ่านไปแพ้แล้วเข้าสู่การผจญภัยที่ลึกล้ำ หากคู่ต่อสู้ชนะ ให้มีคุณสมบัติรูเล็ตต่อไปและลดความยากของการผจญภัยในตัวเลือกถัดไป หากคู่ต่อสู้ล้มเหลวให้เล่นรูเล็ตต่อและเพิ่มระดับความยากของการผจญภัย วงล้อรูเล็ตกลายเป็นสีทองแต่คราวนี้แสงสีทองสองดวงกวาดไปอย่างรวดเร็ว1-2 แม้ว่าเนื้อหาของการผจญภัยครั้งนี้จะไม่บิดเบือนเหมือนของสวีซานสือ แต่ก็ยังเป็นเรื่องยากมากในบรรดาผู้คนทั้งหมดในปัจจุบันคนไหนอ่อนแอกว่ากัน โดยเฉพาะทุกคนในนิกายถังมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันแล้วพวกเขาจะทำเรื่องแบบนี้ได้อย่างไร แสงสีทองทั้งสองหยุดลงทีละดวงเมื่อเห็นตำแหน่งที่พวกเขาหยุด เจียงหนานหนานก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก แสงสีทองสองดวงหยุดลงบนคู่สามีภรรยาแปลกหน้าหนิงเทียนและวูเฟิงตามลำดับ แสงสีทองกระพริบวูบวาบเข้าไปในห้องและผู้หญิงทั้งสามคนในห้องก็เผชิญหน้ากันที่มุมเก้าอี้ วูเฟิงและหนิงเทียนมองหน้ากันและทั้งคู่ก็เห็นแววตาที่แปลกประหลาดของกันและกัน เจียงหนานหนานไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในระดับแรกของพวกเขา ไม่ต้องพูดถึงความรักเพศเดียวกันแปลกๆระหว่างพวกเขา แต่เนื่องจากพวกเขาทั้งสองเป็นคู่ต่อสู้เจียงหนานหนานจึงไม่มีภาระทางจิตใจโดยธรรมชาติ สถานที่แห่งนี้เทียบเท่ากับแพลตฟอร์มทรงกลมแต่ถึงแม้ว่าพื้นที่จะใหญ่มากสำหรับวงล้อรูเล็ต แต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากนักสำหรับการต่อสู้ของปรมาจารย์วิญญาณ วงแหวนวิญญาณ5วงลุกขึ้นจากเท้าของเจียงหนานหนานเกือบจะในทันที ในเวลาเดียวกันวงแหวนวิญญาณที่2และ3บนร่างของเจียงหนานหนานก็สว่างขึ้นเกือบจะในเวลาเดียวกัน วูเฟิงและหนิงเทียนรู้สึกว่าร่างกายของพวกเขาจมลงพร้อมกัน จากนั้นพวกเขาก็ตระหนักว่ามีบางอย่างผิดปกติ แต่ละคนมีปฏิกิริยาจากความลำบากใจซึ่งกันและกัน จากนั้นพวกเขาก็เห็นเจียงหนานหนานปรากฏตัวด้านหลังหนิงเทียนในเวลาต่อมา มือของเขาเอื้อมออกไปจับไหล่ของหนิงเทียน นี่คือทักษะวิญญาณที่2ของเจียงหนานหนานการควบคุมแรงโน้มถ่วง บวกกับทักษะวิญญาณที่3การถ่ายโอนทันที แม้ว่าหนิงเทียนจะเป็นปรมาจารย์วิญญาณแห่งการต่อสู้ แต่เนื่องจากเธอไม่มีความสามารถในการต่อสู้โดยตรง เธอจึงให้ความสำคัญกับการปกป้องของเธอเองมากขึ้น ชั้นโล่แสงโผล่ออกมาจากร่างกายของเธอซึ่งเป็นโล่วิญญาณระดับที่5ในเวลาเดียวกัน เธอก็โน้มตัวไปข้างหน้าและมีวิญญาณนำทางรูปกระสวยปรากฏขึ้นที่เท้าของเธอ และพาเธอไปพร้อมกับเธอเพื่อเร่งรีบไปข้างหน้า อย่างไรก็ตามเธอเตรียมพร้อมสำหรับการป้องกันเป็นไปได้ไหมว่าเจียงหนานหนานไม่ได้เตรียมพร้อมสำหรับการโจมตี ในฐานะที่ปรึกษาวิญญาณการต่อสู้ระยะประชิด วิธีการต่อสู้และยุทธวิธีทั้งหมดของเจียงหนานหนานสามารถใช้ได้เมื่อเข้าใกล้คู่ต่อสู้เท่านั้น ด้วยการถือกำเนิดของอุปกรณ์นำทางทำให้มีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆในรูปแบบการต่อสู้ระยะประชิดของเธอ ด้วยเหตุนี้เจียงหนานหนานหนึ่งในเจ็ดสัตว์ประหลาด จึงขอให้สถาบันสร้างอาวุธระยะประชิดสำหรับเธอเป็นพิเศษคู่มือที่เหมาะกับเธอ ในการแข่งขันก่อนหน้านี้เนื่องจากเธอมีโอกาสน้อยที่จะเล่นและคู่ต่อสู้ที่เธอเผชิญหน้าในการต่อสู้แบบทีมนั้นแข็งแกร่งเกินไป เธอจึงไม่มีโอกาสใช้เครื่องมือระยะประชิดของเธอเลยอย่างไรก็ตามเธอใช้มันทันที บนนิ้วกลางของมือของเจียงหนานหนานมีแหวนสีขาวเงินสว่างขึ้น จากนั้นถุงมือสีขาวเงินคู่หนึ่งก็ปรากฏขึ้นบนมือหยกเรียวยาวของเธอ ฝ่ามือของถุงมือแสดงลวดลายถ้วยดูดสีขาวเงินในเวลานี้แสงส่องสว่าง และจริงๆ แล้วมันก็ดูดโล่วิญญาณของหนิงเทียนที่อยู่ตรงหน้าเธอ ทำลายความคิดของเธอที่จะจากไปทันที ไม่เพียงเท่านั้นใบมีดคม5เล่มโผล่ออกมาจากถุงมือของเจียงหนานหนานตัดเข้าไปในโล่วิญญาณทันที ราวกับมีดร้อนๆเข้าไปในเนยและยังคงคว้าไหล่ของหนิงเทียน อย่างไรก็ตามทุกคนไม่ใช่ศัตรูตัวฉกาจแต่ทุกคนมาจากสถาบันสื่อไหลเคอร์ ขณะที่มือของเจียงหนานหนานแตะไหล่ของหนิงเทียนใบมีดคมก็ถูกดึงกลับอย่างรวดเร็ว และเป็นเพียงการบีบบนฝ่ามือ ทักษะวิญญาณของเจียงหนานหนานเกือบทั้งหมดมีอยู่ในการต่อสู้ระยะประชิด หากใครก็ตามคิดว่าประสิทธิภาพการต่อสู้ของเธออ่อนแอแสดงว่าพวกเขาคิดผิด เมื่อเธอเข้าใกล้เขาและเขาอยู่ไม่ไกลเกินกำลังของเธอการต่อสู้ก็เกือบจะสิ้นสุดแล้ว เมื่อเจียงหนานหนานจับไหล่ของเขาด้วยมือทั้งสองข้าง หนิงเทียนรู้สึกว่าไหล่ของเขาชาและร่างกายของเขาอ่อนลงราวกับว่าเลือดของเขาถูกผนึกไว้ และการไหลเวียนของพลังวิญญาณในร่างกายของเขาก็กลายเป็นเรื่องยาก โล่วิญญาณที่แตกสลายหายไปทันที จากนั้นเธอก็รู้สึกว่าโลกกำลังหมุน และเธอก็ถูกเจียงหนานหนานเฆี่ยนตี ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในชั่วพริบตา เมื่อวูเฟิงรีบวิ่งไปทางด้านนี้ ก็เป็นช่วงเวลาที่เจียงหนานหนานรับหนิงเทียนขึ้นมาด้วย ท่ามกลางเสียงคำรามของมังกรที่โกรธแค้น ร่างกายของวูเฟิงก็ลุกโชนไปด้วยไฟและเกล็ดมังกรสีแดงที่ลุกเป็นไฟก็ออกมาจากร่างกายของเขา ร่างกายของหนิงเทียนถูกยกขึ้นโดยเจียงหนานหนาน และเจียงหนานหนานเองก็สัมผัสกับวูเฟิงตามธรรมชาติ ประสบการณ์การต่อสู้ของวูเฟิงก็ไม่เลวเช่นกันกรงเล็บมังกรคู่หนึ่งยื่นไปข้างหน้า และแหวนวิญญาณที่สี่ของเขาก็สว่างขึ้นทันที เพื่อช่วยหนิงเทียนเธอใช้ทักษะวิญญาณอันทรงพลังของเธอทันทีที่เธอก้าวไปข้างหน้า ร่างของวูเฟิงหายไปและแสงสีแดงที่ลุกเป็นไฟก็รวมตัวกันเป็นแสงและเงาของมังกรยักษ์ย้าย ซึ่งหายไปในอากาศและพุ่งตรงเข้าสู่เจียงหนานหนานทักษะวิญญาณที่สี่ มังกรบิน อย่างไรก็ตามแหวนวิญญาณที่สี่ก็ส่องสว่างบนร่างของเจียงหนานหนาน และชั้นของแสงสีทองก็กระพริบและเธอก็รับการโจมตีจากวู่เฟิงจริงๆ ปัง บูม หนิงเทียนถูกเจียงหนานหนานกระแทกพื้นอย่างแรงและล้มลง ทันที ขณะที่ร่างกายของเธอแตะพื้นหนิงเทียนก็รู้สึกได้ถึงความน่ากลัวของเจียงหนานหนานอย่างแท้จริง เธอรู้สึกราวกับว่าร่างกายของเธอหนักขึ้นถึง10 เท่าทันทีและทันทีที่เจียงหนานหนานปล่อยมือ พลังที่หายใจไม่ออกก็มาจากมือของเธอทำให้พลังวิญญาณที่เธอเปิดใช้งานพังทลายลงในทันที และเธอก็ถูกกระแทกลงบนพื้นอย่างแท้จริงพื้นดิน แม้ว่าหนิงเทียนจะสวมชุดเกราะอ่อนเพื่อปกป้องร่างกายของเธอ แต่การโจมตีอย่างหนักเช่นนี้ยังคงทำให้เธอเข้าสู่สภาวะกึ่งรู้สึกตัว และร่างกายของเธอดูเหมือนจะแตกสลาย เสียงคำรามจากด้านหลังมาจากการปะทะกันของวูเฟิงกับเจียงหนานหนานภายใต้การคุ้มครองของทักษะวิญญาณที่สี่ ร่างสีทองอมตะเจียงหนานหนานปลอดภัยและวูเฟิงก็ถูกเด้งกลับมาเช่นกัน เจียงหนานหนานยิ้มเล็กน้อยและรู้สึกมั่นใจมากขึ้น หลังจากจัดการกับหนิงเทียนไม่มีการเพิ่มขึ้นจากหอแก้วเจ็ดสมบัติ วูเฟิงไม่สนใจเธอคนเดียวจริงๆด้วยร่างกายที่บอบบางของเธอ เจียงหนานหนานรีบวิ่งไปหาวูเฟิงซึ่งตกลงบนพื้นและกลายร่างเป็นมนุษย์อีกครั้ง ในสายตาของคนนอกเจียงหนานหนานน่าจะเป็นจุดเชื่อมโยงที่อ่อนแอที่สุดในบรรดาสัตว์ประหลาดทั้งเจ็ด แต่เมื่อพวกเขาเผชิญหน้ากับเธอจริงๆไม่ว่าจะเป็นทั้งสอง พวกเขาก็รู้สึกอย่างแท้จริงว่าความงามอันน่าทึ่งนี้ช่างน่ากลัวเพียงใด ทันใดนั้นขาหยกเรียวคู่หนึ่งก็ออกแรงในทันที ความเร็วที่เจียงหนานหนานไปถึงนั้นใกล้เคียงกับระดับระเบิดของหวังชิวเอ๋อ อย่างไรก็ตามร่างกายของเธอดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความยืดหยุ่นและไม่รุนแรงเท่ากับหวังชิวเอ๋อ ภายในระยะทางสั้นๆวูเฟิงไม่เห็นการเคลื่อนไหวของเธอชัดเจนด้วยซ้ำเมื่อเจียงหนานหนานระเบิด และถูกรังแกที่ด้านหน้าแล้วด้วยเสียงคำรามต่ำแหวนวิญญาณที่2และ3ของวูเฟิงก็สว่างขึ้นในเวลาเดียวกัน ความพิโรธของมังกรการระเบิดของมังกร แสงสีแดงอันแรงกล้าระเบิดจากร่างของวู่เฟิง ทำให้อากาศภายในเส้นผ่านศูนย์กลาง3 เมตรรอบตัวเขาดูเหมือนจะระเบิดแล้ว และจู่ๆร่างของเจียงหนานหนานก็หยุดอยู่ตรงหน้าวู่เฟิง3 เมตร การหยุดชั่วคราวนั้นซึ่งขัดต่อกฎธรรมชาติโดยสิ้นเชิงเกิดขึ้นเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะกันกับวู่เฟิง ไม่เพียงเท่านั้นมือของเจียงหนานหนานยังขาวราวกับหยกอีกด้วย มันเป็นทักษะลับของนิกายถังหัดหยกเล้นลับ ฮัวอีเฮ่ามีความสำเร็จสูงสุดในแง่ของดวงตาปีศาจสีม่วง แต่เมื่อเป็นเรื่องของหัดหยกเล้นลับเจียงหนานหนาน ผู้เก่งที่สุดในการต่อสู้ระยะประชิดได้ทุ่มเททำงานหนักมามาก สีหยกไหลออกมาและเจียงหนานหนานก็ดันมือของเธอไปข้างหน้าและกางไปทั้งสองด้านพร้อมกัน ในเวลานี้พลังของการระเบิดของมังกรเพิ่งลดลงจากจุดสูงสุด แต่พลังของมันยังคงเผาไม่อยู่ แต่ด้วยการผลักดันของเจียงหนานหนานความร้อนระลอกคลื่นก็แพร่กระจายไปทั้งสองด้านอย่างรวดเร็ว ทักษะเฉพาะของนิกายถังคือการควบคุมนกกระเรียนและจับมังกร ร่างกายที่บอบบางของเจียงหนานหนานล้มลงด้านข้างไปทางวู่เฟิงด้วยวิธีที่แปลกประหลาด ในเวลาเดียวกันนิ้วเท้าของเธอก็แตะลงบนพื้นเบา ฮ่าฮ่า และร่างกายของเธอก็พุ่งเข้าหาวู่เฟิงด้วยท่าทางที่แปลกประหลาดเช่นนี้ วู่เฟิงไม่กลัวเลยแหวนวิญญาณวงแรกของเขาส่องแสงเจิดจ้าไฟมังกรลุกขึ้น และกรงเล็บมังกรคู่หนึ่งก็ตรงไปหาเจียงหนานหนานเพื่อตบเขา เธอไม่เชื่อว่าวิญญาณมังกรไฟของเธอเองจะได้กว่าเจียงหนานหนานในการปะทะกันแบบเผชิญหน้า เราทุกคนต่างก็เป็นราชาวิญญาณ5วงแหวน แม้ว่าพลังวิญญาณของคุณจะแข็งแกร่งกว่าของฉันมันจะแข็งแกร่งได้มากแค่ไหน แท้จริงแล้วในแง่ของความแข็งแกร่งของจิตวิญญาณการต่อสู้ เจียงหนานหนานไม่ได้แข็งแกร่งกว่าวู่เฟิงมากนัก แต่วิธีการต่อสู้ของเธอเกิดขึ้นเพื่อยับยั้งวู่เฟิงจริงๆในฐานะเจ้าของวิญญาณมังกรไฟสไตล์การต่อสู้ของวู่เฟิงสะท้อนให้เห็นในระยะกลาง และระยะสั้นเป็นหลักหากนี่เป็นสนามที่เปิดกว้างพอที่จะให้เธอใช้ประสิทธิภาพการต่อสู้ ของเธออย่างเต็มที่ในช่วงกลางมันไม่ง่ายเลยที่เจียงหนานหนานจะเอาชนะเธอ อย่างไรก็ตามสถานที่ตรงหน้าฉันเล็กเกินไป สิ่งนี้จะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งของผู้ให้คำปรึกษาด้านวิญญาณระยะประชิด ในระยะใกล้โลกของเจียงหนานหนานสิ้นสุดลงแล้ว เมื่อเผชิญหน้ากับกรงเล็บมังกรคู่หนึ่งที่ถูกวู่เฟิงตบ การตอบสนองของเจียงหนานหนานก็เกินความคาดหมายของวู่เฟิงอย่างมาก จู่ๆร่างกายก็เร่งความเร็วและล้มลงนี่เป็นสิ่งที่คนปกติทำไม่ได้ แต่เจียงหนานหนานทำได้โดยอาศัยการควบคุมแรงโน้มถ่วงของเธอการคาดการณ์นั้นผิด และกรงเล็บมังกรคู่ของวู่เฟิงก็ตกลงไปในอากาศโดยธรรมชาติ โดยผ่านเหนือร่างของเจียงหนานหนาน ไม่ดี วู่เฟิงตระหนักได้ทันทีว่ามีบางอย่างผิดปกติแต่เธอก็ไม่ได้ถอยกลับ แต่เท้าขวาของเธอก็บินขึ้นไปราวกับสายฟ้าและเตะร่างที่ล้มลงของเจียงหนานหนาน ม้วนวางมือของคุณเบาๆเจียงหนานหนานคว้าขาขวาของวู่เฟิงที่เตะไปด้านข้าง ใครก็ตามอาจถูกไฟมังกรเผาไหม้โดยตรงที่ขาขวาของวู่เฟิงแต่เจียงหนานหนานจะไม่ทำอีกต่อไป ด้วยพลังของมือเธอไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับมันเลย ในทางกลับกันวู่เฟิงรู้สึกว่ามือของเจียงหนานหนานบีบเข่าและข้อเท้าของเธอตามลำดับ และน่องขวาของเธอก็ใช้งานไม่ได้ไปโดยสิ้นเชิง ตัวของวู่เฟิงแข็งแกร่งมาโดยตลอดเมื่อต้องเผชิญกับสถานการณ์นี้ เธอไม่ได้ขี้อายเลยแต่กลับเตะขาซ้ายของเธอออกแล้วตรงไปที่เจียงหนานหนานที่กำลังคว้าขาขวาของเธอไว้ ในขณะเดียวกันก็มีวิญญาณที่ห้าเข้ามาร่างกายของเธอแหวนก็สว่างขึ้น อีกครั้งที่เขาจะกลายเป็นมังกรแดงและใช้ทักษะวิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดของเขา เธอไม่เพียงแต่ต้องพึ่งพาทักษะวิญญาณนี้เพื่อกำจัดความยุ่งเหยิงของเจียงหนานหนานเท่านั้น แต่ยังต้องพึ่งพาทักษะวิญญาณนี้เพื่อพลิกกระแสอีกด้วย แต่ในขณะนี้แหวนวิญญาณที่ห้าบนเจียงหนานหนานก็สว่างขึ้นเช่นกัน แม้ว่าความแข็งแกร่งของทั้งสองจะเท่ากันทุกประการ แต่ในระยะใกล้ขนาดนั้น เจียงหนานหนานก็อยู่ใกล้กับคู่ต่อสู้ของเธอแล้วถ้าเธอให้โอกาสคู่ต่อสู้ของเธอ แล้วทำไมเธอถึงกลายเป็นหนึ่งในสัตว์ประหลาด มีแสงสีทองวุบวาบและเจียงหนานหนานเตะขาซ้ายของวู่เฟิง จากนั้นก่อนที่ทักษะวิญญาณที่5ของวู่เฟิงเกือบจะเสร็จสมบูรณ์ชั้นของแสงสีทองก็แผ่ขึ้นไปตามขาของเธอ ไม่ว่าเขาจะผ่านไปที่ไหนวู่เฟิงก็รู้สึกว่าเขาหมดสติอย่างรวดเร็วโดยเริ่มจากแขนขาท่อนล่างของเขา เมื่อแสงสีทองแผ่ขยายออกไปนอกช่องท้องส่วนล่างของเธอ เธอรู้สึกว่าพลังวิญญาณของเธอรั่วไหลออกมา และทักษะวิญญาณที่เธอแสดงถูกขัดจังหวะอย่างกระทันหันครู่ต่อมาเธอก็ล้มลงกับพื้น แสงสีทองปรากฏขึ้นอีกครั้งในร่างของเจียงหนานหนานซึ่งเป็นทักษะวิญญาณที่5ของเธอ พลังวิญญาณและร่างกายของวู่เฟิงถูกล็อกไว้อย่างสมบูรณ์ และเขาสูญเสียความสามารถในการต่อสู้ไปโดยสิ้นเชิง แน่นอนในกรณีนี้เจียงหนานหนานเองก็ไม่สามารถโจมตีต่อไปได้ แต่สำหรับปรมาจารย์วิญญาณเช่นเธอแค่นี้ก็เพียงพอแล้วตราบใดที่เธอปล่อยล็อกกระดูกอ่อน ความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของเธอเองจะฟื้นคืนเร็วกว่าวู่เฟิงมาก เจียงหนานหนานชนะการผจญภัยระดับที่2ผ่านไปแล้ว แสงสีทองหลายดวงสว่างว่าพร้อมกันวู่เฟิงและหนิงเทียนก็กลับมาที่ตำแหน่งของพวกเขา และความรู้สึกไม่สบายทางกายภาพที่เกิดจากการต่อสู้ครั้งก่อนกับเจียงหนานหนานก็กลับสู่ภาวะปกติทันที เจียงหนานหนานหายตัวไปทันทีและหายตัวไป ไม่ต้องสงสัยเลยว่าในบรรดา3คนที่ได้รับการยกเว้นจากการทดสอบในรอบที่2นี้ เจียงหนานหนานกลายเป็นคนแรกที่ผ่านการทดสอบตามความสามารถของเธอเอง เธอยังทำให้วูเฟิงหนิงเทียนและคนอื่นๆมองเห็นช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างพวกเขา นี่เป็นเพียงช่องว่างพื้นฐานของความแข็งแกร่ง คู่ต่อสู้มีเพียงเจียงหนานหนานซึ่งถือว่าอ่อนแอที่สุดในบรรดาสัตว์ประหลาดทั้ง7แต่เธอเอาชนะการรวมกันของวิญญาณเสริมที่แข็งแกร่งที่สุดได้เพียงลำพัง ราชาวิญญาณหอแก้วเจ็ดสมบัติหนิงเทียนและราชาวิญญาณมังกรแดงวู่เฟิง แม้ว่าสถานที่เล็กๆที่นี่จะเอื้อต่อการแสดงของเจียงหนานหนานมากกว่า แต่ก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าความแข็งแกร่งโดยรวมของเธอจะต้องแข็งแกร่งกว่าทั้งสอง13ไปเป็น6และตอนนี้เหลือเพียง7คนรอบวงล้อรูเล็ต วงล้อรูเล็ตได้รับการบูรณะและมีแสงสีทองสว่างขึ้นเพื่อดึงดูดความสนใจของทุกคน คราวนี้คนที่อยากยอมรับตัวเลือกการผจญภัยรูเล็ตกลายเป็นไต้หาปิน ล้อรูเล็ตหมุนแต่คราวนี้มันหยุดเร็วมากสิ่งที่ไต้หาปินจับได้คือสัญลักษณ์ที่ประกอบด้วยดาบยาว2เล่ม การเอาชนะคู่ต่อสู้ของคุณคือการผ่านการทดสอบนี้เป็นการทดสอบการกวาดล้างแบบ2ทาง หากคู่ต่อสู้ของคุณเอาชนะคุณคุณยังคงผ่านการทดสอบได้ผู้แพ้จะเข้าสู่การผจญภัยที่ลึกล้ำ ทันทีที่เขาพูดจบรูเล็ตก็กลายเป็นสีทองอีกครั้งและแสงสีทองก็ฉายออกมา คราวนี้มันไม่หมุนด้วยซ้ำและมันส่องไปที่จูลู่โดยตรง มันคือการผจญภัยจริงๆมันไม่ใช่แค่การผจญภัยในแง่ของความแข็งแกร่ง แต่ยังเป็นการผจญภัยในจิตวิญญาณด้วย แม้จะมีนิสัยดื้อรั้นของไต้หาปินเมื่อเขาเห็นว่าจูลู่ถูกเลือกโดยแสงสีทอง การแสดงออกของเขาก็อดไม่ได้ที่จะขมขื่นอย่างยิ่ง แสงสีทองกระพริบและจูลู่ก็ปรากฏตัวต่อหน้าไต้หาปินทั้งสองมองหน้ากัน และดวงตาของกันและกันเต็มไปด้วยความฉลาดอันซับซ้อน โดยเฉพาะจูลู่น้ำตาไหลอาบหน้าเมื่อเธอมองไต้หาปินตรงหน้าเธอ ริมฝีปากของเขาพึมพำและสั่นเทาแต่เขาไม่สามารถพูดอะไรได้สักคำ ไต้ฮวาปินถอนหายใจเบาๆลูลู่ฉันขอโทษ มันเป็นความผิดของฉันเอง ฉันไม่ได้รู้สึกถึงความคิดภายในของตัวเองเลยฉันคิดผิดฉันจะไม่พูดอะไรอีก ถ้าฉันสามารถจากที่นี่ไปได้ฉันจะรักคุณ สุดใจคุณไม่มีใครอีกแล้วในใจฉันฉันยอมแพ้และเลือกที่จะเสี่ยงอย่างสุดซึ้ง หลังจากพูดแบบนี้ไต้หาปินก็หลั่งน้ำตาจริงๆไม่จูลู่ส่งเสียงฟู่แต่มันก็สายเกินไปแสงสีทองส่องประกายและไต้ฮวาปินก็หายไป ไต้หาปินยอมรับความพ่ายแพ้จูลู่รับความเสี่ยงและผ่านด่าน เดี๋ยวก่อนฉันไม่ต้องการเคลียร์ด่านฉันอยากร่วมผจญภัยไปกับเขาปล่อยฉันไปปล่อยฉันไป จูลู่ตะโกนเสียงของเธอสะอื้นจนไม่มีเสียงอีกต่อไป เมื่อไต้หาปินเลือกที่จะยอมรับความพ่ายแพ้ และเสี่ยงชีวิตของตัวเองอย่างลึกซึ้งความขุ่นเคืองในใจเธอก็หายไป คุณแน่ใจหรือว่าต้องการเลือกการผจญภัยที่ลึกล้ำ หากคุณและไต้หาปินไปผจญภัยที่ลึกด้วยกันความยากก็จะเพิ่มขึ้น ฉันเลือกที่จะผจญภัยลึกๆแม้ว่าฉันจะตายฉันก็จะตายไปพร้อมกับเขา เอาล่ะฉันจะปล่อยคุณไปจูลู่ไปผจญภัยแบบเจาะลึกแสงสีทองแวบขึ้นมาและจูลู่ก็หายตัวไป ความเงียบวงล้อก็ตกอยู่ในความเงียบ การดำรงอยู่ที่ไม่สามารถอธิบายได้ดูเหมือนจะหายไปและไม่มีเสียงใดๆมาเป็นเวลานาน ทุกคนในสนามเห็นทุกอย่างและโดยธรรมชาติแล้วฮัวอี่เฮ่าก็เห็นเช่นเดียวกัน แม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับไต้หาปินและจูลู่มาก่อน อย่างไรก็ตามเมื่อเขาเฝ้าดูไต้หาปินตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวที่จะแลกกับความปลอดภัยของจูลู่ โดยแลกกับการผจญภัยที่ลึกล้ำหัวใจของเขาถูกดึงอย่างแรง ในใจของเขาไต้หาปินนั้นเป็นศัตรูและเป็นศัตรูมาโดยตลอดเขาเป็นฆาตกรแม่ของฉัน อย่างไรก็ตามเมื่อเขาเห็นนิสัยที่แท้จริงของไต้หาปินด้วยตาของเขาเอง จริงๆแล้วฮัวอี่เฮ่ารู้สึกเจ็บปวดมากยิ่งขึ้น หากไต้หาปินเป็นเพียงคนโหดร้ายเขาก็สามารถแก้แค้นได้ในอนาคตโดยไม่ต้องมีศีลธรรม แต่เขาค้นพบมากขึ้นเรื่อยๆว่าหลังจากที่ได้อยู่ร่วมกับเพื่อนๆของเขา ได้รับหล่อเลี้ยงด้วยความรักของตงเอ๋อและรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในโลก ความเกลียดชังในใจของเขาค่อยๆจางหายไปอย่างมาก การแก้แค้นจะต้องได้รับการล้างแค้นเขาเองเขาและแม่ของเขา ถ้าไม่ใช่เพราะการข่มเหงแม่ของฉันจะตายได้อย่างไร จุดความเจ็บปวดที่เปราะบางที่สุดในหัวใจของเขาสัมผัสได้ และฮัวอี่เฮ่าก็รู้สึกถึงการฟื้นตัวที่แข็งแกร่งในหัวใจของเขาเกือบจะโดยไม่รู้ตัว โดยกำหมัดของเขาโดยไม่รู้ตัว อย่างไรก็ตามในขณะที่เขาตั้งใจที่จะแก้แค้น การแสดงครั้งก่อนของไต้หาปินยังคงตราตรึงอยู่ในหัวใจของเขา ในที่สุดแสงสีทองก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งคราวนี้อยู่ที่หวังชิวเอ๋อวงล้อรูเล็ตหมุน และอารมณ์ที่พลุ่งพล่านของฮัวอี่เฮ่าก็ถูกดึงดูดเข้าสู่แสงสีทองทันที เขามีความรู้สึกคลุมเครือว่าไม่ว่าหวังชิวเอ๋อจะจับอะไรก็ตามมันคงจะเกี่ยวข้องกับเขา แสงสีทองหยุดชั่วคราวและสิ่งที่หยุดอยู่ที่เท้าของหวังชิวเอ๋อ คือสัญลักษณ์ของหมัดสามหมัดที่ปรากฏต่อหน้าเจียงหนานหนาน เอาชนะคู่ต่อสู้ที่เลือกทั้งสองคนชนะแล้วผ่านไปแพ้แล้วเข้าสู่การผจญภัยที่ลึกล้ำ หากคู่ต่อสู้ชนะให้มีคุณสมบัติรูเล็ตต่อไปและลดความยากของการผจญภัยในตัวเลือกถัดไป หากคู่ต่อสู้ล้มเหลวให้เล่นรูเล็ตต่อและเพิ่มระดับความยากของการผจญภัย แสงสีทองสองดวงก็ตกลงบนฮัวอี่เฮ่าและหวังตงเอ๋อโดยไม่มีการหมุนใดๆ ท่ามกลางแสงแฟลชทั้งสามกลับมารวมตัวกันอีกครั้งในสนาม เมื่อทั้งสามเผชิญหน้ากันพวกเขาทั้งหมดก็มีความรู้สึกแปลกๆ โดยไม่รู้ตัว หวังชิวเอ๋อมองไปที่ฮัวอี่เฮ่าด้วยดวงตาที่ลุกเป็นไฟ เอาหน้าพวกคุณสองคนมารวมกัน อย่ายอมรับความพ่ายแพ้นั่นเป็นการดูถูกฉันฉันรอวันนี้มานานแล้ว หากเราล้มเหลวในการบรรลุเป้าหมายในการแข่งขันให้เราบรรลุเป้าหมายที่นี่ ฮั่วอี่เฮ่าถอนหายใจชิวเอ๋อทำไมคุณถึงทำเช่นนี้ หวังชิวเอ๋อเพิ่งพูดว่าฉันจะเอาชนะคุณอย่างแน่นอน เมื่อมองด้วยสายตาที่แน่วแน่ของเธอฮั่วอี่เฮ่าดูเหมือนจะมองเห็นความคงอยู่ของความเกลียดชังในใจของเขา เขาอดไม่ได้ที่จะปลอบใจเธอว่าเอาล่ะ ในเมื่อคุณต้องการต่อสู้กับฉัน งั้นก็มาแต่นี่คือการต่อสู้ระหว่างเราเพื่อความเป็นธรรมและศักดิ์ศรีของฉัน ตงเอ๋อจึงไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมเป็นคุณกับฉันแล้วคุณล่ะ เมื่อมองไปที่เครื่องมือวิญญาณของมนุษย์บนฮั่วอี่เฮ่าแล้ว หวังชิวเอ๋อก็พูดอย่างเย็นชาคุณมั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ ฮั่วอี่เฮ่ายิ้มเล็กน้อยและพูดว่าคุณลืมไปแล้วหรือว่าหยานเฟิงตายในมือของฉันได้อย่างไรตงเอ๋อ ขณะที่เขาพูดเขาก็หันไปมองหวังตงเอ๋อ ทั้งสองมองหน้ากันหวังตงเอ๋อยิ้มเล็กน้อยและพยักหน้าให้เขา แม้ว่าเธอจะไม่รู้ว่าทำไมฮั่วอี่เฮ่าถึงทำเช่นนี้ แต่ในเวลานี้เธอต้องสนับสนุนชายของเธอ เธอยังสัมผัสได้ถึงความหลงไหลในหัวใจของหวังชิวเอ๋อความหลงไหลของคุณมาจากไหน มันไม่ได้มาจากอารมณ์ในใจของคุณเหรอ ชนะหรือแพ้ปล่อยให้เธอระบายอย่างน้อยเธอก็จะไม่ทำร้ายอีเฮ่าจริงๆไม่ว่ายังไงก็ตามหวังตงเอ๋อมีความมั่นใจมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ เธอหันหลังกลับและเดินไปด้านข้างเพื่อดูการต่อสู้ หวังชิวเอ๋อมองไปที่ฮั่วอี่เฮ่าแสงในดวงตาของเธอค่อยๆเปลี่ยนเป็นเย็นชา และพูดอย่างใจเย็นฉันไม่ได้คาดหวังที่จะต่อสู้กับคุณอีกครั้งภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ ฉันจะออกไปอย่างเต็มที่และไม่แสดงความเมตตาคุณรู้จักนิสัยของฉัน มันจะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงถ้าคุณพูดฉันหวังว่าคุณจะทำให้ดีที่สุดนี่เป็นการแสดงความเคารพต่อฉัน ดวงตาของฮั่วอี่เฮ่าค่อยๆเคร่งขรึมมากขึ้นและเขาก็พยักหน้าให้เธอ จากนั้นไกวิญญาณรูปทรงมนุษย์ก็ปิดตัวลงปกป้องตัวเองภายในนั้นอย่างสมบูรณ์ แม้ว่าจะได้รับความช่วยเหลือจากวิญญาณมนุษย์นำทาง แต่ก็ไม่มีใครคิดว่าฮั่วอี่เฮ่าได้เปรียบใดๆในนัดนี้เขาเดินไม่เก่งและไม่สามารถใช้ขาได้ ความยืดหยุ่นไม่สามารถเทียบได้กับเวลาปกติอย่างแน่นอน